สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 อันดับเมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก ประจำปี 2025 แต่ละเมืองไม่เพียงแค่มีค่าครองชีพสูงเท่านั้นนะคะ ยังสะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความสำคัญของเมืองนั้นๆ ในเวทีโลกด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะคะ อันดับที่ 10 เมืองลูกาโน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Index 79.1 เมืองลูกาโนตั้งอยู่ริมทะเลสาบอันงดงาม รายล้อมด้วยภูเขาและธรรมชาติที่สงบ ทำให้เป็นเมืองที่ผู้มั่งคั่ง นิยมมาพักอาศัยและลงทุน ค่าใช้จ่ายสูงจากทั้งที่อยู่อาศัย และบริการหรู จุดเด่นคือคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม ความปลอดภัยสูง และระบบสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานโลก อนาคตลูกาโนยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักลงทุน และผู้เกษียณที่ต้องการความสงบสุขท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อันดับที่ 9 เมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา Index 80.4 ซานโฮเซถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของซิลิคอนแวลลีย์ บ้านเกิดของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกหลายแห่ง ค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะค่าเช่าที่อยู่อาศัย เนื่องจากความต้องการมีมากกว่าปริมาณบ้าน จุดเด่นคือเป็นแหล่งรวมบริษัทนวัตกรรม เช่น Cisco Adobe รวมไปถึงสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์ อนาคตซานโฮเซยังคงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก และมีโอกาสเติบโตในด้านหุ่นยนต์ และเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ อันดับที่ 8 ประเทศสิงคโปร์ Index 80.9 สิงคโปร์เป็นประเทศเกาะเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลังทางเศรษฐกิจ ค่าครองชีพสูง เนื่องจากพื้นที่ที่ดินมีจำกัด ทำให้ราคาที่อยู่อาศัยพุ่งสูง จุดเด่นคือเป็นศูนย์กลางการเงิน โลจิสติก และการบินระดับโลก ระบบการศึกษาและสาธารณสุขก็ได้รับการยกย่องในระดับสากล อนาคตสิงคโปร์ยังคงเดินหน้าสู่การเป็น Smart Nation ที่ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับชีวิตประจำวันของผู้คนค่ะ อันดับที่ 7 เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา Index 81.2 บอสตัน เป็นเมืองแห่งการศึกษาและนวัตกรรม เต็มไปด้วยมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างฮาร์วาร์ดและ MIT ค่าใช้จ่ายสูงจากทั้งค่าเช่าที่พัก และค่าการศึกษา จุดเด่นคือเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการแพทย์ การเงิน และวิทยาศาสตร์ อนาคตบอสตันจะยิ่งมีบทบาทสำคัญในด้านเทคโนโลยีชีวภาพ และการแพทย์เฉพาะบุคคลค่ะ อันดับที่ 6 เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Index 83.4 เมืองโลซาน เมืองริมทะเลสาบเจนีวาอันสวยงาม เป็นที่ตั้งของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล จึงมีความสำคัญอย่างมากในด้านกีฬาและการประชุม ค่าใช้จ่ายสูง เพราะคุณภาพชีวิตดีเยี่ยม และความปลอดภัยสูง จุดเด่นคือเป็นเมืองมหาวิทยาลัย และมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานทั้งความเก่าแก่ และความทันสมัย อนาคตโลซานยังคงดึงดูดทั้งนักเรียนต่างชาติ และองค์กรนานาชาติเข้ามามากขึ้น อันดับที่ 5 เมืองบาเซล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Index 83.9 บาเซลตั้งอยู่ตรงจุดตัดพรมแดนระหว่างสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี และฝรั่งเศส ทำให้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศ ค่าใช้จ่ายสูงเพราะที่นี่เป็นบ้านของบริษัทเภสัชกรรม และเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ระดับโลก เช่น โรช และโนวาทิส จุดเด่นคือความก้าวหน้าทางการวิจัยด้านการแพทย์ และวิทยาศาสตร์ชีวภาพ อนาคตบาเซลยังคงรักษาบทบาทผู้นำในอุตสาหกรรมการแพทย์ระดับโลกค่ะ อันดับที่ 4 เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา Index 85.3 เมืองซานฟรานซิสโก เมืองแห่งวิวสวยและสะพานโกลเด้นเกต เป็นบ้านของบริษัทเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพจำนวนมาก ค่าใช้จ่ายสูงมาก โดยเฉพาะค่าเช่าที่อยู่อาศัยที่ติดอันดับแพงที่สุดในสหรัฐอเมริกา จุดเด่นคือความเป็นเสรีนิยมที่เปิดกว้าง และเป็นพื้นที่สร้างนวัตกรรมต่อเนื่อง อนาคตซานฟรานซิสโกจะยิ่งเป็นศูนย์กลางด้าน AI ฟินเทค และเทคโนโลยีชีวภาพ แต่ก็ต้องรับมือกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะ อันดับที่ 3 เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Index 90.6 เจนีวาเป็นเมืองแห่งการทูตโลก มีสำนักงานสำคัญของสหประชาชาติ และองค์กรนานาชาติจำนวนมาก ค่าครองชีพสูง เพราะที่อยู่อาศัยและบริการหรู จุดเด่นคือเป็นศูนย์กลางทางการเงิน การธนาคาร และยังเป็นเมืองที่คุณภาพชีวิตสูงติดอันดับโลก อนาคต เจนีวา จะยังคงเป็นเมืองสำคัญในการเจรจาระดับโลก โดยเฉพาะในประเด็นสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนค่ะ อันดับที่ 2 เมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Index 92.2 ซูริกคือเมืองที่มั่งคั่งที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลก ค่าครองชีพสูงจากทั้งที่พัก อาหาร และบริการ จุดเด่นคือระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยสูง และเป็นเมืองที่เหมาะแก่การทำธุรกิจการเงิน อนาคตซูริกจะยังคงเป็นผู้นำในด้านธนาคาร และกำลังเปลี่ยนผ่านสู่เมืองดิจิทัลฟินเทคอย่างเต็มรูปแบบค่ะ และก็มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ นิวยอร์ก เมืองที่ไม่เคยหลับใหล และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ค่าครองชีพสูง ทั้งค่าเช่าบ้าน อาหาร และบริการต่างๆ จุดเด่นคือเป็นที่ตั้งของ Wall Street Broadway และยังเป็นเมืองที่รวมหลากหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน อนาคตนิวยอร์กยังคงเป็นเมืองหลวงทางการเงิน การสื่อสาร และแฟชั่นของโลก พร้อมดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก ให้มาสร้างโอกาสและความฝันของตนเองที่นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับเมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกปี 2025 แต่ละเมืองไม่เพียงแค่สะท้อนถึงค่าใช้จ่ายที่สูงเท่านั้นนะคะ ยังแสดงถึงความสำคัญด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และคุณภาพชีวิตในระดับโลกด้วยค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ